ไป ไปหั่นเป็นมะพร้าวอ่ะเขาก็งี้
เผื่อมันจะไป แต่ชิมชิมดูมันมันก็อร่อยของมันนะ เพียงแต่ว่าคุณค่า
ใช้ช้อนนั้นหยิบได้เลย
คุณค่ามันอยู่ใน อันนี้
ในเนื้อ
ได้หมดแล้วครับทั้งเม็ดทั้ง
แต่เวลาเราทำเนี่ยเราเนื้อ
เนื้ออร่อย
รักษากลิ่นด้วยนะมันจะหอมเลย
อืม
หอมแต่แต่ว่าครั้งแรกที่ชาวบ้านเขาทำทำไม่เป็นคนไป ให้ความรู้ให้ความรู้เป็นคือ
ก็คือเอาวางกับ
เออไปวางเรี่ยราดไปหมดมอดอะไรเจาะกินทีนี้เอามาขายไม่ได้
ทั่วไปมันก็หายไปหมด เออ ไม่ได้
ถือว่าไม่มีราคาก็ศูนย์
ใช่ อ๋อ
กลายเป็นศูนย์หมด
อื
คือต้องทำแบบนี้ไง
ม
ก็เลยทำเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยให้เขามาเรียนรู้ด้วย
อ่าค่ะ ไหนที่มันเป็นอะไร dark choc
นี่ดูได้ครับข้างใน
มันเกิดจากข้างในโอ้ย
นี่กำลังเนียนแต่กำลังต้องพรุ่งนี้นู่นครับ
เฮ้ยกำลังเนียน เพื่อนมาดูของเนียนเขาเปิดให้ดู
ต้องพรุ่งนี้
อย่า ลุงกินลุงกินมาดูหอมมาก
เช้าเช้า ได้พอดี
เขาเปิดช็อกโกแลตเนียนให้ดู
ข้าวนี้ก็กินได้ครับ
แดงเรา แต่
ไม่
ดักช็อก
เจ้าของโรงงานโกโก้ผมบอกงี้
อ๋อนึกอ้อยแดง กินนะคะ
มันจะมีกลิ่น
หลาย production
ลงน้ำร้อนก็ได้น้ำร้อนผมก็
คนดูแลสวน
ผู้ดูแล
ตากตากให้เป็นแผ่นเป็นแผ่น
เออ
แข็งข้น
แต่ถ้าเอาไปชงกับน้ำร้อนเมื่อกี้ไม่เป็นน้ำอย่างนี้นะนี่ต้องเอาตากกรรมวิธีปั่นอีกนะ จริงเหรอ อ่าฮะเมื่อกี้ผมไปชงมาแล้วกินน้ำร้อนอ่ะมันยังเป็นตะกอนอยู่เลยเป็นก้อน
นี่ไวน์กล้วยหอม นั่นไวน์นั่นนะกินยังเปิดยัง
แต่รอ
กินยัง
เกือบหมดแล้วอร่อย ทุกคนกินหมดแล้ว
อันนี้ไวน์กล้วยหอม
ไม่ต้องไอ้นี้
แต่ยังไม่ได้น็อก
เอาแบบ
กินได้
แก้ว
ใครๆก็กินไวน์
ใช่
<laughs>
เนี่ยมึนไปหมดแล้ว
ถ้ากินตัวนี้เข้าไปก็พอดีแล้ว
มึนไปหมดแล้วผมอะ ทั้งโกโก้ทั้งไวน์ทั้งเบียร์
อร่อย
เดียวอันนี้เดียว
ต้องลองกับอันนี้อร่อยมาก
อ่าใช่มันจะได้
อร่อยจริงๆได้เลยถ้าจะบอกให้
แดงเลยนะ
กับอะไร
เนี่ยกับน้ำแดงอะสุดยอดนะคะ
กิน
อร่อยค่ะพี่พอแล้วค่ะ อร่อย
ก็จะขอกินฟรีอย่างเงี้ยกันตลอด